ครับผมวันนี้มีเพื่อนๆทางบ้านนะครับถามผมมาในเรื่องของเกี่ยวกับสัมภเวสีนะครับ เพื่อนๆถามว่าสัมภเวสีเนี่ยมีอยู่จริงไหม แล้วสัมภเวสีคืออะไรนะครับ ในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในเรื่องของสัมภเวสีนะครับในเบื้องต้นเนี่ย โดยที่พวกเราเนี่ยเข้าใจว่าสัมภเวสีเนี่ยก็หมายถึงคนเราเนี่ยหรือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย เมื่อตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่เกิดแล้วก็เล่ร่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วเมื่อได้บุญในจำนวนหนึ่งแล้วถึงจะไปเกิดได้นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับแล้วก็เป็นความใจที่ไม่ถูกต้องตามหลักในทางธรรมนะครับ ในทางธรรมเนี่ยคนเราและสัตว์ทั้งหลายเมื่อเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วก็จะเกิดทันทีนะครับตามที่ผมได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับส่วนเมื่อจะเกิดเป็นอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญหรือกรรมของสัตว์หรือว่าบุคคลเหล่านั้นนะครับ ส่วนในคัมภีร์ที่มีชื่อว่าปรมัตถทีปนีฎีกานะครับอธิบายเรื่องสัมภเวสีไว้ชัดเจนดังนี้นะครับผม สัมภเวสีคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่ ยังมีความจำเป็นจะต้องเกิดอีกครั้งหนึ่งครับสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่ยังจะต้องเกิดอีกครั้งหนึ่งถูกจัดว่าเป็นสัมภเวสีครับนั่นก็หมายความว่าบุคคลและสัตว์ทั้งหลายที่ มีความจำเป็นต้องเกิดเมื่อตายแล้วต้องเกิดสัตว์เหล่านั้นถูกเรียกว่าสัมภเวสีครับ ในประเด็นต่อมานะครับในคัมภีร์ปรมัตถทีปนีฎีกาได้อธิบายไว้ทั้งหมดห้าประการด้วยกันนะครับเรื่องของคุณสมบัติและ ความเป็นสัมภเวสีนะครับข้อหนึ่งนะครับสัมภเวสีและ สัตว์ทั้งหลายก็คือสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระนิพพานครับนั่นก็หมายความว่าคำว่าสัมภเวสีหรือว่าสัตว์หรือว่าบุคคลนั้นคือสิ่งเดียวกันแล้วสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระนิพพานสิ่งนั้นเรียกว่าสัมภเวสีครับนั่นก็หมายถึงตัวบุคคลทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือว่าเป็นพระพรหมที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระนิพพานจัดว่าเป็นสัมภเวสีครับไม่ได้หมายถึงตัวของวิญญาณหรือผีเร่ร่อนใดๆหมายถึงพวกเราเนี่ยแหละครับถูกเรียกว่าสัมภเวสีข้อที่สองนะครับ หมายถึงว่าสัตว์ที่จะต้องเกิดอีกต่อไปหลายๆภพชาติ หรือว่าเกิดมากกว่า สองสาม ภพชาติขึ้นไปก็ถูกเรียกว่าสัมภเวสีครับ หรือในอีกประเด็นหนึ่งก็คือสัตว์ที่จะต้องเกิดมากกว่าหนึ่งภพชาติ สัตว์เหล่านั้นก็จะถูกเรียกว่าสัมภเวสีเช่นกันครับ ข้อที่สามนะครับสัตว์ที่อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นแหละครับถูกเรียกว่าสัมภเวสีนั่นก็หมายความว่าเอ่ออบายภูมิมีทั้งหมดสี่ชนิดหรือสี่ภพภูมิก็เป็นสัมภเวสีครับ ส่วน ที่เป็นสุคติภูมิเจ็ดชนิดก็เป็นสัมภเวสี และ ตัวของพระพรหมยี่สิบ ภพภูมิก็เป็นสัมภเวสีรวมทั้งหมดก็คือสามสิบเอ็ดภพภูมิครับเป็นสัมภเวสีทั้งหมดเลยครับ ข้อที่สี่นะครับ สัตว์ที่เป็นบุคคลธรรมดาขึ้นไปจนถึงพระโสดาบันพระสกทาคามีและพระอนาคามีถูกจัดว่าเป็นสัมภเวสีเช่นกันครับนั่นก็หมายความบุคคลธรรมดาอย่างเราหรือว่ามนุษย์อย่างเราหรือว่าตัวของผู้สำเร็จธรรมเป็นระดับพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีหรือว่าเป็นพระอนาคามี ก็ยังจัดว่าเป็นสัมภเวสีครับถ้าในข้อที่สี่ในคัมภีร์ปรมัตถทีปนีฎีกาอธิบายแบบนี้ก็แสดงว่าข้อที่สี่เนี่ย รวมถึงคนธรรมดาจนถึงพระอนาคามียกเว้นพระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่ได้เป็นสัมภเวสี ข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้าย สัตว์ที่เป็นสัมภเวสีก็คือสัตว์ที่มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี้รวมถึงตัวของจิตและเจตสิกรวมกันทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามดวง สัตว์ชนิดใดที่มีจิตและเจตสิกรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามดวงสัตว์เหล่านั้นเรียกว่าสัมภเวสีครับ สรุปทั้งห้าข้อในคัมภีร์ปรมัตถทีปนีฎีกาก็อธิบายไว้ชัดเจนว่าสัมภเวสีก็คือสัตว์และ สิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระอรหันต์สัตว์เหล่านั้น คือสัมภเวสีรวมถึงตัวบุคคลด้วยหรือว่าสัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระนิพพานสัตว์เหล่านั้นเรียกว่าสัมภเวสีครับส่วนที่เราเข้าใจว่าสัมภเวสีหมายถึง สิ่งที่มีชีวิต ที่สัมผัสไม่ได้อยู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็กำลังเล่ร่อนหาสถานที่เกิดแล้วก็ยังไม่ได้เกิดอันนั้นเรียกว่าสัมภเวสีข้อนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับความเข้าใจที่ถูกต้องคือสัมภเวสีคือสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดบนโลกแล้วก็ในอีกภพชาติหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าสู่พระนิพพานครับผมสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าสัมภเวสีครับขอบคุณครับ